ขออนุญาตฟันที่เลขแปด เลขแปดนะคะรัฐบาลไทยขออนุญาตเขียนคำว่าไทยนะคะ ไทย ขอกดแชร์เป็นกำลังใจให้คนละหนึ่งแชร์นะ ขอกดแชร์ให้เป็นคนละหนึ่งแชร์นะคะขออนุญาตนะคะ มอบเป็นของขวัญวันปีใหม่วันวันอะไรก็ได้นะคะที่เป็นเทศกาลมงคลต่างๆในช่วงเดือนธันวาคมที่คุณมีเหตุจำเป็นจะต้องใช้เงินต่างๆขอใช้พลังศรัทธาต่อบารมีขององค์พญานาคราชที่จุดได้เอามาฝากกันก็คือเลขแปด นะคะ ตัวที่เป็นพระเอกนะคะย้ำไปในรายการหวยกระแสแล้วว่าตัวที่เป็นพระเอกเมื่อวานออกแปดแปด ลาวพัฒนาไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตามต่อค่ะ แปดแปดค่ะแปดแปดนี่คือพระเอกเลย ขออนุญาตใช้คำว่าพระเอกนะไม่ไม่เขียนคำว่าฟันนะไม่เขียนคำว่าฟันเพราะคำว่าฟันมันมันมันถือว่าเป็นการชักจูง มันถือว่าเป็นการชักจูงขออนุญาตเขียนคำว่าพระเอกแล้วกัน พระเอกนะคะพระเอกของอาจารย์ไอติมแล้วกันนะ นะคะพระเอกของอาจารย์ไอติมก็คือ นะคะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูพระรองด้วยเดี๋ยวมาดูพระรองมาดูมาดูตัวร้ายมาดูตัวอะไรด้วยนะคะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ หนึ่งธันวาคมทุกคนค่ะใครอยากเข้ากลุ่มรีบเข้านะรับวันนี้วันสุดท้ายวันเดียวเท่านั้นนี่นะตัว พระรองของเราก็คือ แปดหกและแปดเก้า จะซื้ออะไรก็ได้ทุกคนค่ะงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้เป็นเลขแปดไว้เถอะ ขอให้เป็นเลขแปดไว้ขอบารมีขององค์พญานาคราช ขอบารมีขององค์พ่อปู่ศรีสุโธนาคราชเมื่อวานนี้ลูกได้ไปหาเมื่อวานนี้ลูกได้ไปกราบบารมีของท่านแล้วนะคะที่วังนาคินคำชะโนดได้ถวาย น้องหนูนานาคีน้อยพร้อมนาคาพิรมในการถวายรำพร้อมกับลิต้าธิดานาคีโอ้โหเป็นการจัดรำชุดใหญ่จริงๆนะคะเป็นการจัดรำชุดใหญ่จริงๆรำอะไรคะรำแก้บน บอกกับปู่ไว้ว่าถ้าสามงวดติดจะ ถวายรำจะถวายบายสีเครื่องสักการะบูชาชุดใหญ่นะคะเมื่อวานนี้ถวายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและจุดธูปได้เป็นตัวนี้ถ้าใครชอบเลข ธูปจากคำชะโนดนะคะ เข้ากลุ่มคลิกลิงก์เข้ากลุ่มลิงก์ด้านล่างให้อาจารย์ไอติมก่อน กลุ่มนี้จะไม่ใช่กลุ่มในการชักจูงเล่นการพนันนะคะเป็นกลุ่มของอาจารย์โดยตรงเป็นกลุ่มที่จะพาทุกคนเข้าไปอยู่ในกลุ่ม รัฐบาลไทยนะคะพร้อมกับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเมื่อวานเข้าแปดแปดงวดวันจันทร์เข้าศูนย์แปดนะคะทุกคนค่ะตัวเจาะเข้าสองวันติดแล้วนะสองสองงวดแล้วนะคะจันทร์กับพุธนะคะเดี๋ยววันศุกร์เนี่ยพรุ่งนี้ตามแปดต่อเดี๋ยวจะมารู้ มา ดูว่าแปดอะไรบ้างนะคะ สำหรับลาวพัฒนานะคะ แต่ยังไงยังไงพรุ่งนี้มีแปดแน่นอนสำหรับเลข รัฐบาลไทยนะคะอ่ะโอเคนี่คือพระเอกในงาน ก็คือแปดแปดนะคะส่วนตัวนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะถ้าเข้าแล้วขอให้เรากรีดร่วมกันแต่ถ้าหลุดนะคะทุกอย่างมีเข้ามีหลุดมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่ไม่แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นก็คือทุกอย่างคือความเสี่ยงดังนั้นเราต้องมีสติในการ ซื้อในการเสี่ยงโชคนะคะอาจจะไม่ใช่ปัจจัยหลักในการที่เราจะมา คาดหวังว่าเราจะต้องร่ำต้องรวยในการเสี่ยงโชคแต่พอเสี่ยงโชคให้มันมีสีสันให้หัวใจเราเต้นแรงๆให้เรารอดปลอดภัยจาก การที่เราจะเป็นโรคหัวใจนะฮะให้เลือดเราสูบฉีดบ้างนะฮะขอให้เราได้ลุ้นเออ ขอให้เราได้ลุ้นค่ะ เมื่ออาจในเมื่อเราซื้อแปดแปดที่เป็นพระเอกแล้วพระรองอย่าลืมซื้อ นะคะพระรองอย่าลืมซื้อแปดหกกับแปดเก้า นะคะแปดหกกับแปดเก้าส่วนเลขธูปคำชะโนดเมื่อวานนี้ที่ไปจัดบวงสรวงแก้บนว่าปู่ขา ขออนุญาตจุดธูปหน่อยแล้วน้องหนูนาก็ก็จับได้เพราะว่างวดที่แล้วเข้าหนึ่งสี่งวดนี้จะเป็นเลขธูปนี้นะคะเลขธูปอันนี้จะเป็นเลขธูปคำชะโนดที่จัดบวงสรวงเมื่อวานสดสดร้อนๆเลย สดสดร้อนๆเลยนะคะ ใครที่คลิกเข้าไปแล้วนะคะบอกกับน้องแอดมินว่าขอเข้ากลุ่มนะคะขอเข้ากลุ่มนะคะ ไปอยู่ในกลุ่มของอาจารย์ไอติมให้ได้เยอะที่สุดแล้วไปเอาแนวทางกันในนั้น และที่สำคัญนะคะงดเผยแพร่นิดนึงเพราะว่าพอพอเราเผยแพร่ในโซเชียลปุ๊บอ่ามิจฉาชีพไปเจอข้างนอกปุ๊บมันก็ดูดไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเราจะเอาให้ปลอดภัยที่สุดนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวทวนให้อีกรอบหนึ่ง อันนี้จะเป็นใบแนวทาง นะคะเป็นใบแนวทาง รัฐบาลไทยที่ออกจากรายการหวยกระแส ไปกดแชร์รายการหวยกระแสให้อาจารย์ไอติมด้วย โอเคไหมไปกดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็ ไปติดตามเขาด้วยแล้วก็ไปสนับสนุนนก plus lottery plus ดอท คอม ด้วยนะคะโอเคฝากไว้ถึงคุณน็อตด้วยนะพรีเซนเตอร์คนใหม่รออยู่นะ <laughs> ฝากด้วยนะคะคุณน็อตขาเออนะคะอุ้ยเอาอกเอาใจ lottery พลัสชุดใหญ่เลยนะคะก็ขอบคุณรายการหวยกระแสมากๆนะคะที่ทำให้หลายๆคนรู้จักอาจารย์ไอติมมากขึ้นนะคะอันนี้อ่ะอันนี้จะเป็นแบบ จากจากจากเลขธูปจากคำชะโนดนะคะอันนี้เป็นขันน้ำมนต์เห็นไหมมันมีความตรงกันไหม มันมีความตรงกัน นะคะ โอเค ฝากคุณอาร์ตด้วยนะคะฝากคุณแอมด้วยนะโปรดิวเซอร์หลักโปรดิวเซอร์ที่เก่งที่สุดในประเทศไทยนะคะคุณแอมหวยกระแสนะคะโอเค ฝากคุณอาร์ตพิธีกรด้วยนะคะจากรายการหวยกระแส lottery พลัสนะคะอ่าอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองมากๆเลยก็คืออาจารย์ไอติมนะคะเรียนเชิญเข้าไปแบบว่าเออร่วมงานเป็นประจำ ได้เลยนะคะฝากคุณน็อตด้วยนะคะโอเคนะคะทุกคนขามาบอกกันแล้วใครที่ดูไม่ทันดูย้อนหลังส่วนใครอยากเข้ากลุ่มของอาจารย์จริงๆหายข้อสงสัยกันลิงก์ที่ปักอยู่ด้านล่างนี้คลิกเข้าไปได้เลยนะคะแอดมินอาจจะตอบช้านิดนึงนะคะพรุ่งนี้ขออำนาจและบารมีขององค์พญานาคราชไม่ว่าจะเป็นวัดนะคะป่าดงตาลเป็นองค์พญานาคราชสีแดงที่เป็นบ่อน้ำผุดนะคะมีความศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวเนื่องกับทรัพย์ เกี่ยวเนื่องกับโชคลาภเมื่อวานนี้ได้ไปกราบไหว้ขอพรท่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าขอให้มีชื่อเสียงในงวดที่สี่ ขอให้มีชื่อเสียงในงวดที่สี่ก็คืองวดวันพรุ่งนี้ ขอให้มา ขอให้เกิดปาฏิหาริย์อีกครั้งหนึ่งนะคะองค์พญานาคราชพ่อปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมาเมื่อวานนี้ ถ้า ปู่ย่าพึงพอใจในสิ่งที่ลูกทำแล้วไม่ว่าจะเป็นการเป็นประธานสร้างซุ้มประตูโขงและการจัดพิธีบวงสรวงให้ในเมื่อวานแล้วเมื่อองค์พญานาคราชปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาพึงพอใจในสิ่งที่ลูกได้ทำแล้วพรุ่งนี้ขอให้เกิดปาฏิหาริย์เลขรัฐบาลไทยขอให้มาแปดแปด แปดหกหรือแปดเก้า พรุ่งนี้ขอให้ทุกคนโชคดี อาจารย์ไอติมขอลาไปแล้วในค่ำคืนนี้สวัสดีค่ะ